สวัสดีสวัสดีครับผมพบกันแล้วครับช่องสมบัติชนะชาแนลครับผมมื้อนี้จะพา พี่พ่อน้องมาเบิ่ง ลำน้ำลำธรรมชาติครับผมว่า มีคนหาอยู่หากินบ่เนาะมีคนหาปลาบ่ เบิ่งเลยครับ นี่ครับ ลำน้ำลำธรรมชาติครับผม นี่ หาอยู่หากินครับโอ้ปลาขึ้น
หาอยู่หากินกันล่ะ
แม่น ปลาขึ้นบักจ้างคักเลยครับเมื่อวานเนี่ยเพิ่นได้โอ้หาไป
เขาเจ้าได้หลายบ่
อัน ผมก็ฮู้กันเขาเขาเขาเจ้าหาไป บ่รู้ว่าเพิ่นได้หม้องใด
แต่ว่าเขาเจ้าบ่รู้ว่าเขาเจ้าได้บ่
อืมได้คักดู
คนกำลังสิมาอีกเนาะ
ฝนมา
โอ้ยมาเนี่ยได้ตาเนี่ยเขาเจ้า
นี่ล่ะ
ป้าคือมาได้หลายแต่
เฮามัดอัน เสียบไว้บ่ให้แพร่ลอยบ่ โอ้
ย่ามเหนียวก็ดีรวด
มันสิไหลไปพุ่นติ โอ้เรื่องน้ำนี่ผมก็บ่ค่อยอัน บ่ได้อันสันทัดกรณีน้ำแต่สมัยเก่าแล้ว
มันก็จะเก่าดีครับ โอ้ย
เคยลอยลอยข้าม เอียงกว่า ข้ามตะซี่ตะมุ่น แต่ว่ามันเป็นเอียงกว่าหม่องเฮาเคยอยู่เนาะ
ได้อยู่เพราะว่า เราบ้านบ้านก็มาที่เดียว เจ้าคือว่าป่าบ่อันนี้เป็นนะ
เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่เด้ล่ะ
คือบ่คือเลยแล้ว
<laughs> เพิ่นว่าไป อืม ครับวิถีชีวิตนะครับเนาะ โอ้ตัวนี้ยังไง วิถีชีวิตบ้านเฮานะครับเนาะ มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้บ่ <laughs> สองผืนซ้อนเลย แต่มันถึก <laughs> โอ้ยเนาะ น้ำก็ถือว่า น้ำ น้ำก็ถือว่าขึ้นคักอยู่ครับ จวดนี่แหละครับเป็นบ่ลงไปแล้วครับลงไปแล้ว เบิ่ง โอ้ยใส่กระไดของ มาลุ้นกันเนาะ ฮึต่ำแล้วว่าสั้น นั่นนั่น ต่ำยอกับบ่ตัวน้อยกับตัวใหญ่แล้ววะติ อ่านี่ครับ มาเบิ่งกันครับมาลุ้นกันครับว่า ปูวานทึ่งเรือกับปูวานทึ่งฟังไผจะได้ไผจะได้ มันก็บ่อนอยู่เนาะ มันก็มีบ่อนอยู่ครับ บอบบอบอยู่ นานี่ก็สะดุ้งก็เพิ่นบ่ให้ลงแล้วครับเด้อสะดุ้ง เพิ่นให้ตึกแต่แห สะดุ้งก็สะดุ้งใหญ่ก็สะดุ้งน้อยได้อยู่ครับ สองเมตรบ่หน้ากว้างมันเพิ่นว่า สองเมตรหรือสี่เมตรนี่ล่ะสะดุ้งใหญ่เพิ่นบ่ให้ลง ดูดูปลาระบางไข่ว่าซั่น บ่แม่นมันไข่ทุกปีละปลาก็เลย รุ่นครับ ลุ้นกันเลยสิได้บ่
คือบ่เขาว่าเขาอยู่
เขาอยู่ครับ หนึ่งตัวว่าสั่น
ตัวป้ากระบอก
ปลากระบอกครับ ทางปุ่นไปเลยเนาะทางปุ่น ไปบ่ตึกแหแล้วเขาก็สิไปซื้อแหมาคือกันละมื้ออื่น นี่ครับวิถีชีวิตนะครับเนาะ วิถีชีวิต บ้านเฮานะครับเนาะวิถีชีวิตคนหาปลา ก็หาอยู่หากินไปครับ หาอยู่หากินไป ตาม ธรรมชาติตาม บ้านๆเฮาครับโอ้ยมัน นะครับพุ่นนะ บักไงเลยครับพุ่นนะโอ้มันบอกขึ้นมาหอดผีบ่ บ่อยบายบักไงเลย สิลงมาหาวิธีการใส่เบ็ดใส่ม่วง นี่ครับ อืมครับ การหาอยู่กินกับวิถีชีวิตบ้านเฮาครับผมดำน้ำธรรมชาติเนาะครับเนาะ หากินตามธรรมชาติ หาอยู่หากินไปครับ ผมสิพายางไปอีกมุมหนึ่งว่า หมอนนี่ปองลงไหนบ่ ช่วงปลาขึ้นก็ขึ้นครับครับ โอ้ จากจากจะจะจากจะทางจากยางจากยางลำบากเนี่ยจังหน่อย อืม ครับมันบ่ โอ้โหบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากเลยนะ แพร่ป่าแพร่สะดุงนะ อือหือสุดยอดเลยครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาครับเนาะ หาอยู่หากินตามธรรมชาติ ครับโอ้โหเอาเลยครับ ถ้าผมจะจวดจัดฟาดเพื่อน นี่ใหม่บ่เนาะ ปัญหา หาเบิ่ง ใหม่ๆบ่มีหยังบ่เนาะ คิดพอสมัย ตะกี้ตะก่อนนะครับเนาะ ว่านเหีย ปลาขึ้นเนาะ มันคนก็บ่ค่อยหลายนะครับช่วงนี้นี่ลองร้อย ลองร้อยคนที่มา ว่านเหียเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็บ่มี บ่มีคนปานใด โอ้มีคนนี่สิคักอยู่เด้ มาเบิ่งว่า เพิ่นสิได้บ่ครับเนาะ สุดยอดมากครับ การหาอยู่หากิน ตามธรรมชาติเนาะวิถีชีวิตครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะครับเนาะ อืม อยู่แล้วว่าซั่น ถือตัวนี้เอาขึ้นยาก โอ้สุดยอดแล้วครับถ้าบุญมองบ่ถึงมองเรื่องแห มองเรื่องแหครับ สุดยอดแล้วครับผม สุดยอดมากๆครับผม ครับผมเสด็จโอ้ เป็นตัวปลาแล้วครับ ปุ่นนะ อ่างลางเลยครับสุดยอดเลย นี่นะครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาครับผม เอา ที่นี่ก็ฝากพี่ฝากน้องสักนิดนะครับผม หาอยู่กินตามวิถีธรรมชาติครับผมสวัสดีครับ